คุณเคยรู้สึกกันไหมว่าทำไมเราทำงานหนักแทบตาย แต่เงินเก็บกลับไม่ไปไหนสักที หรือบางทีเราก็เห็นคนที่ดูธรรมดา หาเงินไม่ได้มากกว่าเราเท่าไหร่ แต่ทำไมเขาถึงมีฐานะมั่นคง มีอิสระทางการเงิน ความลับส่วนหนึ่ง มันอยู่ที่จิตวิทยาว่าด้วยเงินครับ วันนี้ผมอยากพาคุณคุยกันแบบเพื่อนเล่าให้เพื่อนฟังว่า เรื่องของเงินเนี่ยไม่ได้มีแค่สูตรคณิตศาสตร์ ไม่ได้มีแค่ตัวเลขในบัญชี แต่มันมีเรื่องของความคิด ความเชื่อ และพฤติกรรมที่เรามักไม่รู้ตัวว่า มันกำลังควบคุมเราอยู่ และถ้าเราเข้าใจเรื่องนี้ เราจะเริ่มควบคุมเงินได้ แทนที่จะปล่อยให้เงินควบคุมเรา มาฟังกันเลยครับว่ามีเรื่องไหนกันบ้าง หนึ่ง ความเชื่อที่เรามีต่อเงิน ผมอยากเริ่มจากคำถามง่าย ๆ เลยนะ คุณโตมาในบ้านที่พูดถึงเงินยังไง บางบ้านพอพูดถึงเรื่องเงิน ก็จะได้ยินคำว่า อย่าพูดเรื่องเงิน มันไม่สุภาพ เงินเป็นของสูง ห้ามแตะต้อง หรือเชื่อผิดๆว่า คนรวยๆอ่ะ เงินได้มาจากการโกงทั้งนั้นแหละ อะไรอย่างนี้เป็นต้น เชื่อไหมครับ ว่าคำพูดพวกนี้จะฝังอยู่ในหัวเราไปตลอดทำให้เราโตมาแล้วรู้สึกผิด เวลาพูดเรื่องเงิน หรือไม่กล้าหาเงินเยอะๆ เพราะกลัวคนอื่นจะมองไม่ดี ในทางกลับกัน ถ้าเราโตมากับความคิดว่า เงินคือเครื่องมือสร้างความดี หรือเงินทำให้เราช่วยคนอื่นได้มากขึ้น เราก็จะมองเงินในมุมมองด้านบวก และกล้าลงมือทำอะไรเพื่อมันมากขึ้น ตัวอย่างเช่น วอร์เรน บัฟเฟตต์เคยบอกว่าสิ่งที่เขาทำไม่ใช่แค่ลงทุนเพื่อรวย แต่เพื่อใช้เงินทำสิ่งที่มีคุณค่า ผลลัพธ์คือ ถ้าคุณปรับความเชื่อของคุณได้ คุณจะกล้าเรียนรู้ ลงมือ และใช้เงินเพื่อพัฒนาชีวิตโดยไม่รู้สึกผิด สอง อารมณ์กับการใช้จ่าย เคยเป็นไหมครับ วันไหนเครียด งานไม่เป็นใจ ก็อยากช้อปปิ้ง อยากสั่งของแพงๆ มากิน นี่แหละ emotional spending การใช้เงินเพื่อตอบสนองอารมณ์ชั่ววูบ ปัญหาคือ พอเราใช้เงินแบบนี้บ่อยๆ แผนการเงินเราก็พังง่ายมาก วิธีแก้ไม่ใช่การห้ามใช้เงินนะ แต่ให้เราหยุดคิดก่อน สิบ วินาทีทุกครั้งที่จะซื้ออะไร ถามตัวเองว่า เราซื้อเพราะต้องใช้ หรือเพราะอยากหนีความรู้สึกตอนนี้กันแน่ ตัวอย่างเช่น นักจิตวิทยาการเงินแนะนำให้บันทึกการใช้จ่ายพร้อมอารมณ์ เช่น วันนี้ใช้ไป ห้าร้อย บาทเพราะเครียด จะทำให้เราเห็น pattern ตัวเองชัดขึ้น ผลลัพธ์ถ้าทำได้ คุณจะคุมการใช้จ่ายได้ดีขึ้น ลดค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยโดยไม่รู้สึกถูกบังคับ สาม ความพอใจชั่วคราวเทียบกับความมั่งคั่งระยะยาว มนุษย์เราชอบรางวัลทันที เช่น ได้โบนัสแล้วรีบซื้อของ หรือเที่ยวหรูๆ แต่เศรษฐีจำนวนมากเลือก delay gratification หรือเลื่อนความสุขออกไปเพื่อให้เงินงอกเงย ลองคิดดูนะครับ ถ้าคุณมีเงิน หนึ่งพัน บาท แล้วเลือกลงทุนแทนการซื้อรองเท้าใหม่ ใน สิบถึงยี่สิบ ปี ดอกเบี้ยทบต้น อาจทำให้เงินก้อนนี้กลายเป็นหมื่นหรือแสนได้เลย ตัวอย่างเช่น เจฟ เบซอส เคยบอกว่า เขามองสิ่งที่ทำในวันนี้ว่า มันจะมีค่ามากขึ้นในอีก สิบ ปีข้างหน้าไหม ถ้าใช่ เขาจะลงทุนเวลาและเงินกับมัน ผลลัพธ์คือถ้าคุณทำได้ คุณจะสร้างอนาคตทางการเงินที่มั่นคงขึ้นมาก โดยไม่ต้องเพิ่มรายได้เยอะขึ้นเลย สี่ อิทธิพลจากสังคมและสิ่งแวดล้อม เราเป็นผลรวมของคน ห้า คนที่เราใช้เวลามากที่สุด ถ้าคุณอยู่กับเพื่อนที่ใช้จ่ายเกินตัว ชอบโชว์ของหรู สุดท้ายคุณก็จะซึมซับพฤติกรรมนี้ ในทางกลับกัน ถ้าอยู่กับคนที่เก่งเรื่องการออมการลงทุน คุณก็จะเรียนรู้จากเขาโดยไม่รู้ตัว ตัวอย่างเช่น อีลอน มัสก์มักอยู่ในวงล้อมของนักคิด นักธุรกิจที่ผลักดันกันตลอดเวลา ผลลัพธ์คือถ้าคุณทำได้ สภาพแวดล้อมจะกลายเป็นแรงผลักดันเชิงบวก ช่วยให้คุณพัฒนาได้เร็วขึ้น ห้า ความกลัวและความเสี่ยง หลายคนไม่กล้าลงทุน เพราะกลัวขาดทุน แต่ความจริงคือ การไม่ลงทุนก็มีความเสี่ยงเหมือนกัน เพราะเงินจะเสื่อมค่าจากเงินเฟ้อ วิธีเอาชนะความกลัวคือ เริ่มจากเล็กๆ ศึกษาให้เข้าใจ แล้วขยับไซส์การลงทุนเมื่อมั่นใจ ตัวอย่างเช่น นักลงทุนมืออาชีพอย่างเรดาริโอ เริ่มลงทุนเล็กๆ ตั้งแต่วัยรุ่น เพื่อเรียนรู้จากความผิดพลาดโดยไม่เสียหายใหญ่ ถ้าคุณทำได้ คุณจะใช้โอกาสอย่างมั่นใจ และปกป้องตัวเองจากความเสี่ยงเกินจำเป็น หก การให้คุณค่าเวลา เงินหาใหม่ได้ แต่เวลาหาใหม่ไม่ได้ เศรษฐีจะลงทุนในสิ่งที่ทำให้ประหยัดเวลา เช่น จ้างคนทำงานแทน หรือใช้ระบบอัตโนมัติ เพราะเวลาที่เหลือสามารถนำไปสร้างโอกาสใหม่ๆได้มากกว่า ตัวอย่างเช่น บิลเกตส์เคยบอกว่า เขาไม่เสียเวลาทำสิ่งที่คนอื่นทำได้ เพราะเวลาของเขามีค่ามาก ถ้าคุณทำได้ คุณจะมีเวลาสำหรับสิ่งสำคัญในชีวิต และสร้างมูลค่าจากเวลานั้นได้สูงขึ้น เจ็ด นิสัยการเรียนรู้และปรับตัว โลกการเงินเปลี่ยนเร็วมาก ถ้าหยุดเรียนรู้แม้แต่เพียงไม่กี่ปี คุณอาจตามไม่ทัน เศรษฐีส่วนใหญ่จะอ่านหนังสือ ฟังพอดแคสต์ หรือเข้าหาคนเก่งกว่าอยู่เสมอ ตัวอย่างเช่น มาร์ค คูแบน อ่านหนังสือวันละหลายชั่วโมง เพื่ออัปเดตความรู้และแนวคิด ถ้าคุณทำได้ คุณจะอยู่รอดและเติบโตได้แม้เผชิญวิกฤต เงินไม่ใช่สิ่งที่อยู่ในกระเป๋า แต่มันอยู่ในหัวเรา อยู่ในนิสัย อยู่ในความเชื่อ ถ้าเราเข้าใจจิตวิทยาว่าด้วยเงิน เราจะเริ่มเล่นเกมการเงินอย่างมีแบบแผน ไม่ใช่แค่หาเงินเก่ง แต่เก็บเป็นและใช้เป็นจำให้ขึ้นใจเลยนะครับว่า เงินคือเครื่องมือคำถามคือ คุณจะใช้มันสร้างอนาคตแบบไหน ข้อมูลทั้งหมดอ้างอิงมาจาก หนังสือ The Psychology of Money โดย Morgan Housel งานวิจัยด้านพฤติกรรมการเงินจาก Behavioral Economics และ Harvard Business Review Journal of Economics Psychology
หากคุณชอบเนื้อหาประมาณนี้ และรู้สึกว่าเนื้อหานี้ช่วยคุณได้แนวคิดดีๆ แรงบันดาลใจใหม่ๆ ในการใช้ชีวิต ผมอยากชวนคุณมาติดตามช่องนิสัยรวยของเราไว้ แล้วไม่ลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ให้คนที่คุณรัก เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกคลิปใหม่ๆของเรา แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ